สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอจะมาเล่าให้ฟังถึงการเข้าทำลายของเพลี้ยอ่อนและเพลี้ยแป้ง ที่รุมสกรัมเจ้าแมคคาโดเนียต้นนี้ครับ ซึ่งการสังเกตจะสังเกตได้ยากมากๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าเจ้าแมคคาโดเนียต้นนี้ ผมปลูกเป็นไม้แขวนแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดจัดเต็มวัน และด้วยความสวยงามของเจ้าแมคคาโดเนีย ซึ่งเขาจะเป็นไม้คลุมดินที่มีความสูงไม่มากนัก แล้วก็จะให้พุ่มใหญ่โตเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับ การปลูกเป็นไม้แขวนแล้วก็การได้รับแสงในช่วงเช้าๆก็จึงทำให้เจ้าแมคคาโดเนียนั้น มีการเจริญเติบโตที่ดีมากๆ จนทำให้เราไม่ได้มีโอกาสสังเกตเลยว่า เจ้าแมคคาโดเนียต้นนี้กำลังโดนรุมสกรรมด้วยเจ้าเพลี้ยอ่อนแล้วก็เพลี้ยแป้ง เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันในตอนนี้ครับว่าเขาเข้าทำลายอย่างไร แล้วก็จะสร้างปัญหาอย่างไร และก็รวมไปถึงเราจะจัดการเขาอย่างไรครับ ในภาพที่ปรากฏนี่นะครับ เราก็จะพบว่าจะมีเพลี้ยซึ่งเป็นแมลงปากดูดอยู่ 2 ชนิดด้วยกัน ก็คือเพลี้ยแป้งนะครับ ตัวขาวๆที่ทำงานอยู่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันจำนวนเยอะมากๆ นั่นก็คือเพลี้ยอ่อน เป็นแมลงมีปากดูดเจาะเข้าไปดูดกินน้ำเลี้ยงตามส่วนต่างๆของพืชนะครับ ก่อนที่จะไปถึงวิธีการป้องกันกำจัดก็อยากให้ทุกท่านได้หมั่นตรวจตราดูแลต้นไม้ของเรานะครับ บางทีเห็นด้านล่างของเขามีความสวยงามออกดอก ให้เราเห็นอย่างชื่นตาชื่นใจ บางทีเราอาจจะต้องยกลงมาดูบ้าง และเราก็จะเห็นการเข้าทำลายของเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ ในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าเจ้าเพลี้ยแป้งหลายตัวเนี่ยนะครับเขาก็ให้ลูก แล้วก็ขยายพันธุ์ออกมาได้จำนวนเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงเพลี้ยอ่อนด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการป้องกันกำจัดกันครับ การแก้ไขหรือการกำจัดเจ้าเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งวิธีการที่ดีแล้วก็ได้ผลมากๆเลยนะครับ ก็คือการใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งนี่แหละ เราก็เล็มเอาส่วนที่เขาเข้าทำลายเนี่ยออก แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าสามารถจะนำไปเผาทิ้งทำลาย ก็จะยิ่งดีมากๆเลย แต่สังเกตไหมครับว่าในการที่เราตัดออกมานี่คือ1ชิ้นที่ผมตัดนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ผมกำลังตัดมาใหม่นี้ เราจะพบว่า เจ้าแมคคาโดเนียซึ่งเป็นไม้คลุมดินขนาดเล็กเนี่ยพอเราตัดกิ่งหนึ่งออกมาเนี่ยเราจะได้ดอกแล้วก็ได้ยอดอีกหลายยอดที่ติดมาด้วย ก็ทำให้เจ้า พุ่มใบของเจ้าแมคคาโดเนียก็จะลดความสวยงามลงไปได้มากเลย ด้วยเหตุนี้วิธีการจัดการหรือวิธีการกำจัดเจ้า เพลี้ยอ่อนและเพลี้ยแป้งเหล่านี้นะครับที่จะทำให้แมคคาโดเนียต้นนี้สามารถจะเจริญเติบโตต่อไปได้อีกหลายหลายเดือน ก็ต้องกำจัดเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเหล่านี้ครับ วิธีการป้องกันกำจัดโดยที่มือเย็นจะไม่ใช่สารเคมีนะครับ เนื่องจากว่ามีน้องแมวอยู่ในสวน แล้วก็น้องหมาก็ใช้ชีวิตอยู่ในสวนด้วย แล้วก็อยากจะเห็นเจ้าผีเสื้อแล้วก็ผึ้งต่างๆ ที่มาบินดมดอมตอมดอกไม้ของมือเย็นนะครับ ด้วยเหตุนี้วันนี้เราก็จะใช้เจ้าเชื้อบิวเรียนะครับ หรือใช้บูรินของ Apply Chem ประเทศไทยนะครับ ก็วิธีการก็ใช้งานง่ายมากๆ ก็จะไม่ได้ฉีดพ่นในตอนนี้นะครับ ผมจะฉีดพ่นเขาในช่วงระยะเวลาเย็น โดยที่ เราก็ผสมเจ้าเชื้อ บิวเรียหรือบูรินนะครับ ลงไปในน้ำตามอัตราข้างฉลาก หลังจากนั้นก็คนให้ละลาย แล้วก็ฉีดพ่นลงไปนะครับ และพยายามจะฉีดพ่นลงไปในทุกซอกทุกมุมให้ตัว น้ำที่ทำละลายกับเจ้าบิวเรียแล้วเนี่ยนะครับ ลงไปสัมผัสในตัวของเจ้าเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้ง ฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะมาสังเกตอาการอีก 3 วันหรือ 5 วันว่าอัตราการทำลายของเขาลดลงหรือเปล่า ถ้าหากลดลงมากพอสมควรแล้ว จนแน่ใจแล้วว่าเขาจะไม่กลับมาระบาดอีก เราไม่จำเป็นต้องฉีดซ้ำก็ได้ แต่ถ้า มีอัตราการระบาดอย่างต่อเนื่อง หรือลดลงน้อยมากนะครับ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ได้ไม่ใช่ว่าบูรินไม่ได้ผลนะครับ แต่เป็นเพราะว่าเจ้าเพลี้ยอ่อนและเพลี้ยแป้งเหล่านี้เขาเป็นแมลงที่ลอกคราบได้ เราอาจจะฉีดพ่นไปโดนระยะที่เขามีคราบหรือลอกคราบอยู่ ก็จึงทำให้เชื้อราบูรินหรือบิวเรียนั้นไม่สามารถจะแทรกซึมเข้าไปจัดการเขาได้นะครับ จากนั้นถ้ายังมีอัตราการเจริญเติบโตและก็มีการระบาดอยู่ ลดน้อยลงไปน้อยมาก เราก็ฉีดพ่นในทุก 3 วัน 5 วันหรือ 7 วันก็ได้ แต่ยังเหมือนเดิมนะครับ ฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆ เพียงแค่ทัก 2 รอบก็เอาอยู่แล้วอย่างภาพที่ทุกท่านเห็นนะครับ เราก็จะพบว่าเจ้าเพลี้ยอ่อนและเพลี้ยแป้งหายไปจำนวนเยอะมากๆแล้วแทบจะไม่มีเหลืออยู่แล้วทีนี้ก็ เป็นผลมาจากการที่มือเย็นฉีดซ้ำ ลงไป 2 รอบในรอบ 5 วันก็จึงทำให้เขาไม่หลงเหลืออยู่ให้เราเห็นแล้วนะครับ ทิ้งท้ายกันสักนิดนึงนะครับว่าในการปลูกต้นไม้ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ต่อให้เป็นไม้ที่เราอยู่เห็นเป็นไม้ยืนต้นสูงขึ้นไป เป็นไม้พุ่มที่อยู่สูงขึ้นไป หรือแม้กระทั่งเป็นไม้แขวนที่อย่างที่มือเย็นทำให้เห็นแล้วนะครับ ว่าอยู่สูงขึ้นไป แต่ว่าให้ดอกสวยงามงอกงามดี แต่ด้านบนนี้กลับมีการเข้าทำลายของเจ้าเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งอย่างที่เห็นแล้วน่าตกใจมากๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมหมั่นตรวจตราดูนะครับ ถ้าหากท่านกำลังสนใจจะใช้ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคและแมลง อยู่แล้วก็สิ่งที่มือเย็นเชียร์เลยนะครับ ก็คือเจ้าชีวภัณฑ์เหล่านี้เป็นชีวภัณฑ์ที่จะทำให้การป้องกันกำจัดโรคและแมลงเป็นไปอย่างได้ผลแล้วก็ปลอดภัย ไว้ใจได้ ไม่สร้างสารเคมีให้ตกค้างอยู่ในสวนของเราทำให้น้องหมาน้องแมวที่ใช้สวนร่วมกับเรา หรือแม้กระทั่งลูกของเราที่มาวิ่งเล่นอยู่ในสวน ก็มั่นใจได้ว่าปลอดภัยจากสารเคมี แต่ย้ำไว้นิดนึงครับว่าในการดูว่าชีวภัณฑ์เหล่านั้นมีคุณภาพเพียงพอหรือเปล่า สิ่งสำคัญเลยในการที่ท่านจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ชีวภัณฑ์ก็คือจะต้องดูทะเบียนว่าได้มีการจดรับรองจากกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยแล้ว อย่างของ Apply Chem ของบูรินเนี่ยมีทะเบียนที่จดรับรองไว้เรียบร้อยแล้ว
Okay.
มีวันหมดอายุของทะเบียนนี้ควบคุมไว้ถึง 2569 เลย นั่นแสดงว่าอยู่ในการควบคุมของกรมวิชาการเกษตร ปลอดภัยและก็ไว้ใจได้ มีคุณสมบัติอย่างที่บอกไว้ข้างฉลาก แล้วที่สำคัญก็คือการใช้ชีวภัณฑ์ทุกครั้งนะครับ ต้องอ่านฉลากแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด อย่าลืมว่าฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆ
Okay.
แล้วจำเป็นต้องฉีดซ้ำเพราะเจ้าเพลี้ยอ่อนและเพลี้ยแป้งเป็นแมลงที่ลอกคราบได้ การฉีดพ่นซ้ำครั้งที่2ก็จะช่วยจัดการกับแมลงที่ลอกคราบก่อนหน้านั้น แล้วยังหลงเหลืออยู่ทำให้ต้นไม้ของเราปลอดภัยจากการเข้าทำลายของเพลี้ยอ่อนและเพลี้ยแป้งนะครับ อย่าลืมหาเจ้าบูรินมาใช้กัน ทิ้งท้ายอีกนิดนึงครับ ถ้าหากท่านมีประวัติการระบาดของเพลี้ยไฟด้วย ก็แนะนำว่าในการป้องกันกำจัดเจ้าเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเหล่านี้ก็ผสมเมทาซานลงไปพร้อมๆกับบูรินด้วย ใช้อัตราการผสมเดียวกันเลยนะครับ ไม่ต้องไปเพิ่มน้ำแต่ประการใด เพียงเท่านี้ก็จะมั่นใจได้ว่าเจ้าเมทาซานจะเข้าไปช่วยจัดการกับเจ้าเพลี้ยไฟต่างๆ เหล่านั้นด้วย สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับ เชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ หลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย หากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ด้วยกัน ก็ช่วยกดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับกัลยาณมิตรของท่านก็จะได้เห็นว่ามีคลิปนี้ที่ปรากฏอยู่ในหน้าฟีดของท่าน นอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคและแมลงเข้ามาทำลายต้นไม้ที่เรารักแล้วก็ไม่อยากใช้สารเคมีด้วยความเป็นกังวลกับสัตว์เลี้ยงที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสวนของเราแล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยนะครับมีชีวภัณฑ์ที่ป้องกันกำจัดโรคแล้วก็แมลงอย่างไว้ใจได้แล้วก็เอาอยู่ เชิญชวนทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกหามาไว้ใช้ในสวนของเรานะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและแอปพลายเคมประเทศไทยขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ